รถเก่ามันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันก็ต้องวิ่งไม่ออกกินน้ำมัน วิธีการก็ต้องซื้อรถใหม่ <laughs> ซึ่งเป็นวิธีการที่แบบทุกคนก็คิดคล้ายๆกันว่ารถเก่ามันต้องวิ่งไม่ออกแล้วก็อืดก็ต้องหาวิธีทำความสะอาดร้อยแปดพันเก้าก็แล้วแต่วิธีการ ซึ่งเราก็ได้ทำเบื้องต้นก็ดีขึ้น แต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันมันทำได้อีก แต่ก็ยังไม่รู้วิธีจนมาเจอตัวเนี้ย ก่อนหน้าที่จะมาทำรถวันนี้ก็ทำรถตัว ปาเจโร่ ปี สองพันสิบห้า ซึ่งเลขไมล์ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น สิ่งที่อยากทำก่อนหน้าก็เจอปัญหาว่าเอ๊ะรถทำไมมันระยะหลังเนี่ย มันมีการกินน้ำมันมากขึ้นระยะทางน้อยลงแล้วก็การตอบสนองของเครื่องยนต์น่ะเริ่มไม่ดีเหมือนสมัยตอนที่เราใช้เป็นใหม่ก็เลยมีการไปทำนู่นทำนี่มาบ้างเรื่องระบบหัวฉีดไปบ้างก็ดีขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ดีเท่าที่ควรจนมาเจอเอ่อทางหงทองซึ่งทำ Oxyhtech ตัวนี้ก็แนะนำว่าไอ้เป็นการล้างระบบคาร์บอนซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสะอาดแล้วกลับมาเหมือนใหม่ซึ่งคำถามก็เกิดในใจว่ามันจริงขนาดนั้นเลยเหรอ พอหลังจากไปทำปุ๊บ ขับออกไปเลยนะรู้สึกเลยออกจากที่นี่ปุ๊บรู้เลยว่ามันแตกต่าง วิ่งดีขึ้น การกดคันเร่งแล้วทุกทีอะรถมันวิ่งไม่ออกคือรอบมันขึ้นแต่เครื่องยนต์มันเหมือนไม่วิ่งแต่เนี่ยมันตอบสนองกลับมาแบบได้ดีมากแล้วก็เอาไปใช้ชีวิตประจำวันทุกๆวันเราก็เลยเริ่มจับเลขกิโลสิ่งที่ทำได้ตัวเลขมันดีขึ้นมาเยอะมาก จากเก้าสิบกิโลลิตรก็เป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสองกว่าได้เลยปัจจัยเราก็รู้สึกว่าเออมันทำแค่นี้แล้วได้แค่นี้ผมว่าโอ้ทำเถอะครับคุ้มไม่ต้องมาเสียเงินเยอะๆทำแล้วก็ไม่ยุ่งยากใช้เวลาแค่ชั่วโมงนั่งรอเวลาแล้วก็เสร็จกลับบ้าน happy ครับ หลังจากผลที่เราใช้ตัวเครื่อง Oxyhtech กับเครื่องของรถ ปาเจโร่ ซึ่งเราใช้ในชีวิตประจำวันเราก็รู้แล้วว่ามันได้ผลได้ดีมากเราก็ไม่ลังเลแล้วแหละก็เลยนัดหมายในการเอารถซึ่งเป็นรถที่ส่งสินค้าของที่บ้านซึ่งมีอายุเป็นสิบปีเหมือนกันซึ่งเลขไมล์ก็สี่แสนผมว่ามันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่มันจะต้องทำความสะอาดแต่ถ้าอยู่ๆเราไปรื้อเครื่องยนต์ไปถอดนู่นถอดนี่เพื่อล้างเนี่ยมันมันดูเป็นการลงทุนเยอะ แล้วก็ดู ยุ่งยากอย่างที่บอกว่าไม่สุดก็คงไม่ทำแต่อันเนี้ยไม่ต้องรอให้สุดทำเลยฮะเพราะมันง่ายมันตัดสินใจง่ายผมว่าค่า maintenance ในการที่จะดูแลรถที่เก่าเนี่ยกับเอามาทำให้มันดูใหม่ หนึ่งประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์สมบูรณ์มากขึ้นระบบการใช้งานหรือว่ากำลังของเครื่องยนต์ก็กลับมาผมว่าก็ตอบโจทย์โอ้ครบทุกข้อเลยตอนนี้หลังจากทำคันนี้เสร็จจริงๆในรถเราก็ยังมีรถบรรทุกอีกสองคันแล้วก็มีรถส่งของเป็นรถปิกอัพก็คงเอากลับมาทำทุกคันแหละเพราะว่ามันชัดเจนแล้วว่ามันได้ผลดี ก็ไม่ต้องลังเลครับ เดี๋ยวก็นัดหมายทำต่อไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ก็แนะนำคนรอบข้าง ซึ่งประสบปัญหาอย่างเดียวก็เลยใช้รถนานๆ สิบ ปีเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่ากำลังเครื่องยนต์ตกลงแย่ลง แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหาวิธีการไหน ซึ่งบางทีเขาก็ไม่มีความรู้ และเขาก็รู้อย่างเดียวว่ารถมันเก่ามันต้องวิ่งไม่ออก เราก็คงจะไปชี้แนะให้เขา แต่ส่วนใหญ่สนใจนะ ทุกคนสนใจ เพราะว่าแต่ละคนก็หาวิธีทำไงให้กลับมารถดีดังเดิม ส่วนหนึ่งก็คือไปล้างหัวฉีดไปทำอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเนี่ยทั้งระบบมันยังไม่ถูกแก้ มันแก้เป็นเพียงบางส่วน ผมว่าส่วนหนึ่งเรื่องของคนขับก็มีส่วนช่วยทำให้เราทำให้คนขับเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพ เพราะว่าหนึ่งขับรถไม่ใช่แบบกลับรถกลับมาก็บ่นกับเถ้าแก่ว่าโอ้ยรถวิ่งไม่ออกเครียด คือมันมีผลนะผมว่าแล้วการการที่รถมีกำลังนั่นแปลว่ามีเหตุที่จะต้องขับแซงหรือว่าอะไรเนี่ยมันสามารถทำงานได้เต็มที่ เพราะว่าเราใช้ชีวิตในการจะต้องเดินทาง สิ่งที่เรารู้สึกได้คือถ้ารถมันแซงไม่ดี จังหวะที่มันมีฉุกเฉินที่จะต้องขับเคลื่อนรถที่จะต้อง หลบหลีกหรืออะไรแล้วแต่ ถ้ารถไม่มีกำลังเครื่องยนต์มันก็ทำให้ โอกาสที่เกิดอุบัติเหตุมันก็ง่ายขึ้น ก็อันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากฝากว่าลองเปิดใจคือผมผมมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งบางคนอาจจะไม่เชื่อแล้วว่าเป็นไม่ได้ แต่ผมอะตอนนี้ต้องใช้คำว่าเดี๋ยวเอากลับไปทำหมดทุกคัน ก็ที่เหลือก็ลองตัดสินใจกันดู แต่ผมอะ โอเคแล้วครับ มั่นใจแล้ว